แซ่บคือคน
นี่เอาโลดเลยนะเฮา
เรียกเขาว่าคือ
น้องมาขอเงินไปมาแล้ว ไม่แม่
ป้าทุกคนนี่ลาบซีนหมูแล้วแล้วได้ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับส้ม สบายดียามเช้าๆเด้อทุกคน สาวแถสาวหวานหน้ายังมีลีล้างเลยทุกคนเลย มื้อนี้นะอ่ะได้อาหารดีอาหารเกิดแต่เช้าเลยทุกคนเลย ตั้งอันเทินหัวหน้าปลาซิวเพิ่นนอเพิ่นล้มหมูตัวหนึง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนว่าอันโตใหญ่สำเร็จนะ ก่อนไปกาค่อยกาต้องขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังแรงใจมาเฮ้อคอยเนาะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้เลิกห้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่อยคลิปต่อๆไป เดี๋ยวคอยสิยางเลาะมาทางเฮิรนสแปงทุกคนเอ้ยไปชวนสแปงเพื่อนเอาเป็นสีอัน ไปเอาบหมูนะเนาะ เอาซีนหมูเฮิรนหัวหน้าปลาซิวนะป้าตัว บรรยากาศยามเช้าเช้าทุกคนมึงแน่ นี่ตะเวนกะกำลังส่องแสงมาพอดี ป้าตัวน้ำเหมาะตกนะ มองก่อนหน่อไม้ให้เอ็นคอยนี่นะมึงแน่ น้ำเหมาะตกหลายอีหลี อืมเฮ็ดผมไม่แป้ง
เอาบ่ต้อง
เออเอ็ดพะนะ
เอ็ดบุญลูกชายเอ็ดบุญ
เออเอ็ดบุญตอนบ้านบุญใหญ่นี่นะบ่
เออเอ็ดมื้ออื่น
เออ
สองกล่อง
มาปองก็มาแล้วลูกชายแต่ไทยก็มาเนาะ
แล้วมาแล้วจะไปลัดเอาอยู่เดี๋ยวนี้
เออสแป้งอยู่เซอร์อยู่เฮิรนบ่สแป้งนะ
นะที่ล้างงานตัดทิพย์อยู่
เออ ส่วนสแป้งก็ โอ้เป็ดลายไอ้นี่แถวนี้ เป็ดเสาเน่บ่ลายก็ได้นะนี่ โอ้เอาไปต้มไปเลยจักโต <laughs> ท่านได้ใหญ่อยู่ น่ะสเปกไปกายอยู่ตารางเฮินปุ๊ ไปโซนเพิ่นก็ เฮ็ดเพื่อแป้ง <laughs> เออ
สวัสดี
มีไปบ่เอาซีนหมูนะ
บ่มีปีไปดอก
เออมีบ้างบ่
ตัดคลิปอยู่
เออ ว่ามาส่วนสแป้งมาแล้วสแป้งเพิ่นมีว่างเป็นค่าตัดคลิปทุกคนเอ้ย
สายๆก็จะไปเอาอ้าย
เอออายเป็นหมาเนาะ อายผู้น้อย <laughs> ผู้น้อยเอ้ยผู้น้อยก็ไปบ่ผู้น้อยกะ อือกับไอ้แม่นคนละสีเลย อ่ะเดี๋ยวไปเฮิรนหัวหน้าปลาซิวก่อนบัดนี้ มาส่วนสแปงสแปงเพิ่นมีไปเพิ่นมีว่างเนาะ โอ้หัวหน้าปลาซิวค่อยเลาะมาทางนี้ทุกคนเลยมาทางเฮิรนสแปง ส่วนสแปงนะเพิ่นมีไป ไปบัดนี้ไปเฮิรนหัวหน้าปลาซิวก่อนไปเบิ่งก่อน เอาหมูที่เพิ่นล้มมาตัวใหญ่ซ้ำเลย
ดูดีเลย
ไปเพื่อนนี่ แม่สเตยหอม <laughs> ไม่ไปตึกปลาบ่มื้อนี้นะ
บ่ไม่ไป
เออ
ตึกมันหอมนะ
เออ ตะเวนกำลังขึ้นพอดีงาม โอ้เป็ดตัวใหญ่อะไร โอ้ยสบายดีป้าลุงนุ้ยน้องผู้ สบายดี สบายดี บอกท่านนี่เป็นไปเลย เป็นแต่ป้าป้า ป้าไปเบิ่งป้าไปเบิ่งไปเบิ่งน้าจีป้าน้าจีหมูป้า หยาดหยาดกองเด้อเออ เออเพื่อนนะ เพื่อ เพื่อ เพื่อนั่นน่ะน้อยๆนะ อะไร บ้า บ้า โอ้โหปันมาปันกับผู้นับภาษีไว้เป็นผู้โคแล้วทุกคนสองคนนะหมูตัวบางใหญ่หนึ่ง สาวเดินเพ่นป้าโท มื้อนี้สาวเดินเพ่นตื่นแต่เช้าได้มื้อนี้ได้
เป็นคนตื่นแต่เช้า
แม่นบ่
สำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้ฮะ
สำหรับมื้อนี้
อาหารเกิดได้ยังตื่นแต่เช้าเลย นี่หัวหน้าภาษีป้าตัวมื้อนี้อาหารเกิดแต่เช้าเนาะหุ่นเจ้าเนาะ
กินหมูมื้อนี้
เออ
ข้าหมูกินเคยจะฮอดบุญเลยเด้
เออฟาดแต่มื้อนี้เลยเลี้ยงทีมงานบ่
เออ
เออ
เลี้ยงทีมงาน
ขอบใจขอบใจ <laughs> โอ้ใจดีเลยหัวหน้าภาษีอยู่ได้
ฮอดบุญข้าโง่อี
เออโอ้โรยแล้วโรยซีดแล้วได้
สาตูดมาตูด
โอ้ ประวาดกะ ป้าตัว
ว่าเป็นโก้
ประวาดเป็นโคได้ จียาแล้วก็อ้อไว้ปะเป็นมงอันการมะพร้าวนะทุกคน โอ้มาน้อยก็เขาคือละ เป็นเอาน้ำมาหวาดเป็นว่านะเป็นมาน้ำไว้คือมันคุยแล้วก็คูด
เงินเมดแล้วบ่
ป้าตัวนี้มันไหนแล้วก็คูดนะ หนังมันเลยอุ่นเสริมอยู่ทุกคนมึงเนี่ย ทุกคนวันนี้ค่อยมาปิ้งข้าวนมมันก่อน
พ่อจะเอาไว้บนไม้ตลอดนะไว้บนเก้าเขาจื้อละ คือก็ที่ว่าอยู่ตรงตรงที่ห้ามึงหามมึงหามมึงหามไปคายสิ
เอากระซ้ำมาเสื้อสีนี่ กระโตกเอากระโตกข้างในพลอดด้วย เดี๋ยว บ่เอากระโตกเอาก็ได้
ปลา ปลา ปลา
ก่อน
ดีแล้วเปล่า น่ะปีข้าวนมมันรีบผ้าบ่พอชุกไว้บ่เออเอ็ดแห้งๆน้อยๆเอา
เลย โง่ไปเพิ่งโง่เขามาชงงาน
ไปหน้าครับ
กับผู้จะเจอแล้วเนาะ
ห้าพูดเด้อพอนเด้อเฮ็ดประมาณอันนั้นแล้วก็ เสียชีพแล้วกันนะ
ห้าพูดห้าสิบห้าพูด
เราไปไหม้ได้นอกก็ซื้อไปแล้วก็ลุกไปกิน
เราเขากินด้วยเหรอ
เก็บอร่อยอร่อย
ได้ป่ะ
เดี๋ยวทุกคนกินนี่นะปิ้งห้าวนมมันนะนี่ยังไม่ทันได้สุกนะ
กินเหล้าดำเนาะ
พอได้ปันทุนหัวหน้าเป็นเบา
ไหน
นี่มาปั่น
ก้อย
จะเลยเขาถามเขาแล้วเขาเอาเขา
มาปั่นกันเนี่ยลานแล้วพู
เขาจะได้หมูนี่ที่มันจ้อย
ย่าดินมาทานอย่าเบิ่ง
ป้าโต
มาแม่ไอ้โอนแกไหม
มึงนี่ หัวหน้าซอยหนังหนังแฮมๆเลยเนาะแก้มน้ำไอ้หน้าบ่นี่นะ
เออแก้มน้ำไว้หน้าเลยแต่
ต่อไปครับผมแน่ปีกสัตว์ชาติ
ต้นละค่ำ
ซอยนะไหม
ต้นอยู่เลย
ยกน้อยมานี่
ซอยด้วยตัวนี้นะ
อ่าโต
เห็นหน้า
สุดยอดเลยบ่
นางแฮมนางแฮม
เพิ่นจะเป็นเป็นทีน นมมันเทล่ะน้ำนมมันเทล่ะนะ
อะไร
แฮมล่ะ
เพิ่งเฮพอคอย
มันจะซอย
เฮเอาเลยนะเฮา
แซ่บคือคน
พูดกระดาษนึง
สาวเพ่นเป็นผู้โค้สาวพรเป็นผู้ปิ้ง
พี
คนพีนนะเจ้าคนพีนตื่นสายนะ
คอยตื่นแต่เช้าว่าไงมันนี่
บ้านนี้เป็นผู้ขี่รถ
ตื่นแต่เช้าจะกินชิ้นหมูนะ
เท่ากระหื้น
ไปอุ่นล้านหนึงว่ะ
พันมาเลยกับขึ้นเอาเอา
ล้านหนึงพอเอาละหมูนี่นะ
ได้ไหวฉันไปโตแล้วเอาเอาเอ็ดได้แต่ว่า เดี๋ยวละ
ตอนนี้เรือเพาะโคแค่ผู้เดียวแบบนี้ ไก่นั้นพักผ่อน <laughs> มันจะแล้วแล้วดิ มีแต่มีแต่ปันพูดเนาะ เดี๋ยวไปถามมันหัวหน้าเพิ่นก่อนว่าเป็นซีเอสจักพูด เอสจักพูด สิ้นหมูนะ
แปดพูดมาเลยนะ
เออ ปกติแล้วบ่
แล้ว
มีเรื่องยินบ่ฮ่า
ปันเดียวไอ้น้องเอากะ เอาพูดมาเลย
พูดแล้วเทะเล
พูดละห้าสิบพัน
เออห้าสิบพันกีบเนาะ
แต่ก็ว่าเยอะเฮ็ดประมาณอันนั้นละกะจงไว้ปันไอ้น้องกินมานี่เฮ็ดอันนั้นเลยปัน
เออแปดพูด
เออไอ้น้องก็เอาพูดนั่นเลย
เอาน้ำมันเลยเนาะ
เออ
อืม
สบาย เตะได้บีไหน
กินน้ำอ้อยหน้าลายพอแล้วหน้าเป็นซิวหน้าแดงล่ะ
เดี๋ยวมาไหมแล้วครับเดี๋ยวมาไหมโอ้
โอ้ไปไหม
ปิ้งข้าวนมมึงแน่ แฮมนะพี่เลอะอันนี้นะเบ้า
บีมัน
บีมันของแท้ นี่มันของ
แลมเลย
นี่อันนี้ของจริงนี่มันของแท้ <laughs> ขมอลัมอลัมนะเปล่าเอาไอ้เด้อเลิศนะนะเปล่าจี้มันสุกบ่
ค้างมันแฮมเลยนะ
บีมันนะเปล่าป้าบีได้เป็นเปล่าได้ขมอลัมอลัมแนวแซ่บ อันนี้นะห้าวนมที่ค่อยปิ้งทุกคนอันนี้เริ่มแฮมแล้ว โอ้ทางหัวหน้ากับพดมีพ่อตัดพดงานมายมเลยสบายเนาะ โอ้ได้ใจการเผาก็อยู่เคอก็มายมก็อยู่เคอ <laughs> เหมาะเจาะเลยโหหัวหน้านี่
มาเอาพลันเทินนี่มาปูไปเลย
<laughs> ได้ยินว่ามาวาดเบ้านะมังอภรันเดอร์นี่เป็นเรือปู
มาตามไหม แก้ไหม
ว่าตีสองคืนนี้ยอดเรา
มาละ
ศีลมัน
กลับมาว่าลงวัดต่ออีกขึ้นมาตีสอง
มาละ
ลายดีทุกคนไหม ยังสีแหกอีนี่นะเอ็ดเอ็ดเป็นผู้
นี่
ตัดอ้อแต่
เร็ว บ่
เลยก็นกเป้า
อ้อแต่อันนั้นแล้วอ้อแต่กระดูกแล้ว วันนี้มีจะแหกตอนตอนประมาณพอดีพูดวันนี้นะ
เฮ้ยจะเผาก็ยอ
เลิงเขายิ่งได้ตัวนึงต่ำๆ สูงได้แต่เบิ้ง
เอาวิจเมอร์ได้ตอนเย็นเลยเรา จนมืด
ในภาพชีมันมา
โอ้กินแล้วทำไมร้อยล้าน
มีมีนะปลาดงไม้ตีกองคืนนี้นะ
ใบหนึ่งหกล้าน
เอ็ดตอนมันมันเสมอเดียวเด้อหัวหน้าเด้อมีแม่ได้เมาน้ำอ้อยหน้าและอันตอนน้อยตอนใหญ่ได้
โชคเพื่อโชคมันแล้ว
ลูกก็ได้เงินก็ได้
เดี๋ยวเอาซิ่งมาติดเอา
หายืมสิ่งบ่
จอนนี่เขาเริ่มมอนเท่าแล้ว
เออคนมันบึงนั่นแหละตำรวจนี่
เลข
โอ้พี่นี่ก่อน
ขึ้นก็ได้เลยเงินเพิ่มเงิน
เฮมาห้อยละ
มัน ได้เฮออยู่แล้ว
โอ้ยพ่อแม่ก็ซ้ำ
ปาดทุกคนมึงแน่
หกล้าน
ห่าวนมมันน่ะเป็นแต่แซ่บแซ่บสุดๆเลยนี่นะ
แล้วพ่อแม่
ลีได้มีหกล้าน
แล้วเลิกเฮอเขาก็ยืนเรื่องมาเลย
เฮ้ยคือว่าคืนนี่นะ
เออดอจับ
ล้านอยู่ไม่ได้
ไปปีแล้วก็นั่งท่าจุดสิบโมง
ห้าพันพันนะ ผู้ขามละ
ผู้ว่า
ที่เรื่องโง่เปล่า
โง่
ที่โตตัวใหญ่เปล่า
เคยฮอดบุญเต็กเนาะอาหารเกิดหลาย ไปจักหมูไปจักปลาไปจักโง่จักควาย
เงินก็หลาย
เอาไปใส่เรื่องต๊อกต๊อกมาคนไปตึกป่าทุกหามาปั่นตาที่เชื่ออยู่เฮือนไปตึกป่าเปล่า
ซอยเฮานมมันบ่เพ่น
ซอยเฮา
ในภาพชื่อมักแท้
ตัวสุกแล้วหาวนมมันนั่นแน่ สาวเดินเพ่นได้เป็นผู้ซอยได้ สาวเดินเพ่นคนงาม
ซอยก็ น้อยๆนี่ลอยเลย
ลอยจะปีนเถอะเรา
พี่พ่อกับปี
ไปแม่โอเคนั่น
เฮ็ดแล้วนะอัน
เอากดพันเลย
แทนแทน
สะพานรายงานแล้ว
แต่แซ่บไปดิแม่หาวนมมันนะสุกแล้วสาวเดินเพ่นซอยนะ
หมดเอาไหม
เอาเอานะสิบพันนี่
น้องมาขอเงินไปโรงเรียนได้หันงกมาเลยหัน
เอานี่
เอาให้แม่ ไปโรงเรียนว่ามาเอาเงินน้ำอ้ายหัน
นี่นี่มึงเห็นมันนี่นี่นี่ขาวๆเลยนี่นะ
ไอ้น้องไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ทางมาปั่นเพิ่นก็ปั่นพูดทุกคนเลย
แต่แท่นเมื่อเอาเฮมา
นี่
เพราะนั้นปั่น ซื้อปั่นเลยปั่นอยู่นะ
มามาปั่นข้าวก่อน
จักน้อยจักหลายไปจักนะ
แล้วก็จะเจ้าของเขาปั่นอันนี้มีแม่เจ้าของก็ปั่นละ
เออนะมาซื้อมอบเพื่ออะไร
<laughs> กุ้ยพอปั่นปั่นพูดปั่นไปปั่นมามีชีสมีครู
กินหน่อย
ใช่ประธานคลิป
นี่บัดนี้อันนั้นหลังจากปั่นชีสแล้วกระดูเนาะ
นึกทางมัน
มาปั่นข้าวไหม มาบ้าน โอ้ยเมานะเด้งงดี
แปดพูดพูดกะ พูดละห้าสิบพันกีบ ป้าตัวทางพี่ กินปิ้งข้าวนมนะทุกคนที่มันซุกมันนะ
เอาไปเลย เขาเรียกเดือนฮอดนี่นี่แล้ว
ชิมก่อน
เออนี่ลูก
อืมตอนใหญ่เลย
เจียวเจียวผ้าผ้า
เจ้ามีมีน้ำกอยเนาะ
อืมเจียวผ้าผ้าอะไร
คอยเจอเอาซีนเนี่ยคุณ
กินแม่ว่านี่พี่โถ้ยนี่
เอาโลดเอาโลดอยากได้มึงมีกับปิดเอาโลดน้ำบ่ได้มีห้ายังนะ
แซ่บ แซ่บทุกคนเลย ปั่นแล้วแล้วบอสนะ
เอาเสียวิญญาณด้วย
เดี๋ยวไปหอยบ่อนั้นนะ โอ้
โอ้ยมากิน
โอ้เพราะว่าได้หลายเลยเนาะ
ได้เชื่อมีแต่กระดูกหมด
เพราะว่าได้หลายเติบได้เอาพูดเพื่อเพื่อนคอยนะเพื่อปั่นเอา
เอาเริ่มครับ อันนี้ว่า เสื้อกระซ้ำเจ้าเลยเสื้อทองยางก็ได้ เออเออเออมันอยู่เสื้อยังไง อยู่เสื้อเลย
โอ้ได้หลายเติบเนาะ
เออเต็มกระซ้ำ
นี่ซีนหมูกะมาปั่นเป็นเอาแล้วทุกคนอันนี้เสื้อถุงยางนี่ เดี๋ยวก้อยก็จะได้เอามือเฮิรนนะบัดนี้ ซีนหมูกะได้แล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะได้มือเฮิรนก่อนคอยนะ โอ้ได้หลายได้เต็มกระซ่า เดี๋ยวทุกคนคลิปนี้กะต่อจากคลิปเมื่อเช้านี้เนาะว่าเมื่อเช้านี่นะก้อยนะ ไปเอาซีนหมูนำหัวหน้าปลาซิวเพิ่นมาแล้วก็บิได้เฮ็ดยูโคกินฟ้าวไปหาตึกปูตึกปลาแล้วก็สิมาต่อมื้อแรกทุกคนเลย ปลาก็ <laughs> ได้บีหลายกินมื้อเตเว่นนี่แต่มื้อแรกนี่นะสิเฮ็ดอันลาบซีนหมูกินนะทุกคน ซีนหมูเอามาแต่เฮิรนหัวหน้าปลาซิวเพิ่นน่ะนี่ อยู่ทางหลังนี่เลย นี่ หลายเติบทุกคนเลย ก้อยน่ะสิเลือกเอาซีนมันนะเนาะ เพราะว่าหมูเพิ่นกะมันมีตุ้ยไปเลยมันก็มีอยู่นี่ สิเลือกเอาแต่ซีนมัน ซอยแล้วก็โคโค จะเกิดเป็นโนกระเทียมแล้วก็มันเย็นแล้วก็สิปรุงให้ลาบ ห้าสิบพันกีบกะลายเติบทุกคนเลย เอ็ดเป็นเอ็ดนะแปดพูดเนาะนั่นประมาณนี้แหละสีห้าสิบพัน เอาตัวสี เดี๋ยวทุกคน อันนี้นะค่อยสีอันไปโค้ให้ลาบเนาะได้ประมาณนี้ละซีนกับหนังปนเดียวนะว่าจะเอาซีนมันซีนมันมีหลายไปเลยทุกคนเลย ปนหนังน้ำแน่ เดี๋ยวก็ซื้อหม้อแล้วก็ปรุงเครื่องเนาะ
ใส่กระเทียมพร้อม
เดี๋ยวไปงอ ร่นก็มันเท่าเนื้อเท่าหนังก็ กดเลยทุกคนเลย ก็ซื้อเครื่องปรุงก็ซื้ออันเกลือแป้งโน่แล้วก็กระเทียมนะสามอย่าง ขลุ่นก็ หลายตื้อเส้นนี่กะ มันแต่มันมีพ่อเนาะมันแต่มันน้อยซอยหนังมาซื้อแล้วก็หลายเหมือนกัน มันสุกก่อนปรุงมันจะไม่สุกไปเลย นี่ทุกคนอันนี้นะส้นที่เลอเนาะเพราะว่าโคมีได้เมดนะยังยังอยู่ ซีนแน่แล้วก็หนังแน่กับกระดูกมัน เดี๋ยวอีแม่ไปสิเฮ็ดอยู่โคกินเว้นลงวัดอันนี้นะเพิ่นเว้านะ เพราะว่าอันวัดฮอดเพิ่นมื้ออื่นมื้อฮื้อประมาณมื้อฮื้อหรือมื้ออื่นนี่ละเห็นเรื่องยินเพิ่นเว้านะ ยังก็หลายเติบได้เดี๋ยวหาตู้เย็นไว้อันนี้ ก็ต้องวันนี้โคตรแห้งนะล่นอีกก่อนน่าจะสุกเลยล่ะทุกคน หอมเนาะ ปรุงเลยปะเนี่ย เด้ทุกคน ซีนค่อยกะโคซุกแล้วเนาะ นี่ระหว่างที่ท่าให้มันเย็นค่อยไปซอยอันปักโบหูหอมเครื่องปรุงนะทุกคนที่จะซื้อลาบซีนนี่นะ นี่ลาบซื้อมะนาวพร้อมได้นี่มะนาวเขากะแต่ไม่ได้ซื้อหมดนี่เด้อ ซื้อกะมันส้มแล้วก็พ่อ ชมแห้ง เกิดเป็นโน่นนะไม่ได้เซอร์เนาะเซอร์ตั้งแต่ตอนโคแล้ว ป้าทุกคนนี่ลาบซีนหมูแล้วแล้วได้ ชิมก่อน ปันชิมว่าปัน
อืม
อืม แซ่บๆทุกเออพอดีเลย เดี๋ยวตักก่อนมานี่ นี่ ลาบซีนหมูทุกคนแล้วเรียบร้อยแล้วได้นี่มาคิดดิฟถ้าปะปันจะกัดกระเทียม ผักกับกะมีหลายทุกคนเลย ผักบุรพาแล้วก็ผักข้าวทองเนาะ
บอกมาดูอยู่นี่เอาไปเยอะๆไปเลย
นี่ มาทุกคนกินข้าวแรกน้ำเดี่ยวมานี่ แซ่บบ่แม่น
ใช่ปะ
ข้าวเลยทุกคนเด้อ
การมาคิดบ่เจ้านะ เออบ่แม่นนะเก่งไงทุกเลย
ข้าวชิ้นหมูครับ
รอบนี้การมาคิด <laughs> เฮ็ดเด้อน้อย
อู้เพชร อู้เพชร
พริกเชื่อเผ็ด
ว้าว
อืม
จะมาคิดเชื่อเพชร
หวานนะ
มาคิดกับเพชรหรือว่า
หวานนะ
มาพูดกับการดูผู้เดิน
เอ้ามดมดมดนี่เนื้อกัดเคิงฮ่าฮ่า
เน็ตไปผู้เอ้ย อ่า
อืม แซ่บ เดี๋ยวเราจะมีน้ำซุปเนาะ คุยก่อนผักบุรพา อืมนี่
ที่เลือดน้ำ
อืม
แซ่บคนเอ้ย เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็นอคอยกากินข้าวแรงอิ่มแล้วนะ กินข้าวแรงมื้อนี้กากินกับลาบซีนหมูทุกคนเลยซีนหมูหัวหน้าปลาซิวเพื่อนนอกคนนี้เป็นลมหมูเด้ เอานะเพื่อนพูดหนึ่งพูดห้าสิบพันกีบนะทุกคน แซ่บได้ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้กาขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอขอมอบขอบใจผู้ที่ติดตามนะครับส้มแล้วก็ผู้ที่ห้ามมาเบิ่งคลิปคอยแต่ต้นจนจบเนาะเบิ่งโฆษณาคอยพร้อมขอขอมกขอบใจหลายๆเด้อไว้คลิปหน้าพบพอได้ไหมทุกคนบ๊ายบาย